สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาเตือนหลาย ๆ ท่านที่ยังใช้ LINE lite อยู่นะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อความแจ้งมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้รับข้อความที่แจ้งเตือนนะครับ ให้ทำการ backup ข้อมูลแล้วก็โอนข้อมูลของ LINE lite เนี้ยไปไว้ใน LINE หลักนะครับ อาจจะบัญชีโคลนก็ได้นะครับ หรือ ไลน์ที่อยู่ในโคมก็ได้นะครับ เพราะว่าในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทาง LINE จะยกเลิกหรือยุติการให้บริการ LINE lite นะครับ ที่อยู่ใน app Play Store ของไทยนะครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ใครที่ยังไม่ backup ข้อมูลนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ ถ่ายโอนข้อมูลให้รีบถ่ายนะครับ เพราะว่าเขาประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่เขาจะยุติอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยประกาศของเขานะครับ ได้ออกมาตั้งแต่ 2-3 วันแล้วแหละนะครับ นี่ฮะ เราขออภัยที่ต้องแจ้งเตือนให้ทราบว่า LINE lite จะหยุดให้บริการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เวลา 4 โมงนะครับในประเทศไทย โปรด โอนย้ายข้อมูลบัญชีไปยัง application Line เพื่อใช้งาน LINE ต่อหลัง จากวันที่ดังกล่าวนะครับ ไม่สามารถโอนย้ายข้อมูลประวัติการแชทไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขายื่นเวลาให้ทุกคนได้โอน ถ่ายข้อมูลไป ไว้ยัง LINE หลักนะครับ ก่อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็ รีบโอนซะนะ <laughs> เดี๋ยวข้อมูลมันจะหายนะครับสำหรับใครที่ ใช้ LINE lite อยู่นะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วคนที่ใช้ LINE lite เนี่ย มันจะเป็นอยู่ 2 กลุ่มก็คือ ใช้ล็อกอิน 1 เครื่อง 2 บัญชี แล้วก็1บัญชีหลาย ๆ เครื่องนะครับ มันก็จะเป็นประมาณ 2 กลุ่มนี้นะฮะแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะ ได้ล็อกอิน 1 บัญชีแต่ว่าหลายเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไว้ในคลิปหน้านะครับ ที่จะออกในวันที่ 7 วันที่ 8 นะครับ ซึ่งจะปล่อยคลิปประมาณวันนั้นนะครับ แต่วันนี้ก็มาแจ้งเตือนกันก่อน ถ้าเราไม่ backup ข้อมูลจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้อมูลทั้งหมดของเราก็จะถูกหายไปนะครับ จะหายไปกับแอปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีอะไรสำคัญ หรือว่ามันมีงานที่สำคัญนะครับ ผมว่าควรจะ backup ก่อนนะครับ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว หรือว่าถ้าคุณได้รับข่าวสารที่เขาแจ้งมาทาง Google แล้วนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะได้การแจ้งเตือนจาก LINE แล้วนะครับ เพราะว่า LINE น่าจะแจ้งเตือนไปที่หลาย ๆ ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้แจ้งเตือน ส่วนน้อยนะ หรือว่าไม่ผมว่าไม่น่าจะได้แจ้งเตือนกับทุกคน แต่ว่า ก็มาบอกกล่าวก่อนในข้างต้นนะครับ จะได้มีเวลาเตรียมตัวกันหลาย ๆ วันนะครับ ถ้าใครติดขัดเรื่องอะไรหรือว่าการโอนย้ายข้อมูลหรือ backup ข้อมูลไม่ได้ก็ลองเมนใต้คลิปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้ว่าเราจะ backup ข้อมูลยังไงนะครับเก็บข้อมูลยังไงนะครับซึ่งหลายๆ part ผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าการถ่ายย้ายข้อมูลหรือว่าการอัปเดตข้อมูล หรือว่าการเก็บข้อมูลกู้ข้อมูลมาทำยังไงนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้Mamboสวัสดีครับ